โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวอยุธยากันนะครับ กับ กลุ่มเพื่อนเที่ยวนะ พี่น้อง ชวนกันเที่ยวนี่แหละ ก็อีกสักครู่หนึ่ง นะ น้องๆก็จะเดินทางมาถึงที่บ้านผมอ่า แล้วก็ จะออกเดินทางไปเลยนะครับ วันนี้ก็คงจะมีความสนุกสนานมาฝากกันเนาะ ติดตามกันแล้วกันครับ เฮ้ย
ได้ออกเที่ยวแล้วค่ะ
น่าชื่นใจชื่นใจ
ดีใจ
<laughs> กำลังคอยรถอยู่
คอยรถอยู่
<laughs>
ร้านก็มี
อ่าพาหนะของเรามาแล้ว มาถึงแล้วครับ นี่คันนี้แหละ อ่า ลำเลียงลำเลียงลำเลียง
เห็นตั้งแต่วันแรกแต่โอ๊ยไม่เป็นไร
อ่าตอนนี้เราอยู่ใน รถแล้วนะครับ แหมแต่ละคนหน้าตาแช่มชื่นน่าดูเลย
ออกเดินทางสดชื่นชื่น
ดูสิ
กระดีกระด้าออก
แม่โอ้โ
กระดีกันนะ
จากบ้าน
ห
รถไฟมันไก่จะบิน
<laughs>
ขากลับโอ้เมื่อไหร่จะถึงบ้าน
โชเฟอร์คนเก่า ของเรานะครับ
อ๋อ
<laughs> โอ้วันนี้เราจะไปไหนกัน
เราจะไปไกลมากเลยครับอยุธยาค่ะ
ฮะ โอ้
เอาทริปใกล้ๆก่อนค่ะไหว้พระ
ไหว้พระกันเนาะ
เน้นไหว้พระ
อืม
เขาเข้าออกออกวัด
<laughs>
แต่เราไหว้พระพุทธรูปค่ะ
อ่าไหว้พุทธรูป <laughs> แหม
ไหว้พระพุทธเจ้า
เออไหว้พระพุทธเจ้า
โอเค โอเค แล้วเราจะไปแวะกันกินข้าวกันที่ร้าน
นายจุก
นายจุกเป็ดพะโล้
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเออเป็ดพะโล้
เนาะ
เป็ดพะโล้
ที่เทพราช
ว่างอ่ะ ตอนนั้นมันเป็นที่ว่างค่ะแล้ว
น่ะ
ถึงแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านเป็ดพะโล้นายจุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างใน ตอนนี้น้องๆเข้าไปแล้ว นะจะสั่งอาหารกันเราไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้างเอ๊ะ
อ่ะตกลงเอา
อ่าตอนนี้กำลัง ออเดอร์นะครับ ก็ ไม่รู้ใครจะกินอะไรก็ว่ากันไป <laughs> ขณะนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงสิบห้านะประมาณนั้น ก็ เรามาถึงตรงนี้กำลังสั่ง
จับเขาไม่เอาเลือดด้วยนะ
กิจกรรมหม่ำๆเริ่มแล้วนะครับ มีทั้งขนมมีทั้งก๋วยเตี๋ยว เนาะ แป๋วกินอะไรอ่ะ
กินออเดิร์ฟก่อนได้ไหม
อะไรอ่ะ พี่กินแล้ว
เฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เตี๋ยวเป็ด อ่าเตี๋ยวเป็ด
ขอกินออเดิร์ฟก่อน
นี่ โมอะไรเนี่ยโม
ขอกินออเดิร์ฟก่อนค่ะ
อ๋อ
ขนม
ขอกินขนมก่อน
ใส่ไส้ขนมใส่ไส้ หอมมันนุ่ม
อ๋อ นี่เจ้าเก่าเลยนะ
เจ้าเก่า
อ่า
รสดั้งดั้งเดิมมาเมื่อไหร่ก็จะต้องกิน
อืม อืม อ่า
อ้าว
เหมือนกันเลยนะ อ่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อร่อยอร่อย
อิ่มแล้วค่ะอร่อยมากค่ะ
โอ้ อร่อยไหม
แล้วค่ะ อร่อยค่ะ
<laughs> อร่อยมาก โอเคเรากำลังจะเดินทางต่อนะครับ
กินอย่างอื่นได้
เรามาถึง
สดชื่น
Eco House บ้านของน้องอีทแล้วนะครับ อ่ากำลังจะเข้าไปในในบ้านไปไปรับไปรับ อ้าวถึงแล้วถึงบ้านน้องอีทแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าของบ้าน อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย เจ้าของบ้านอยู่ไหน
สวัสดีจ้าเอาเราไปนะ
สวัสดีครับน้องอีท
สวัสดีค่ะสวัสดี
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ
ทักทายหน่อยครับ พูดหน่อยครับ
ทักทายหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ อุตส่าห์มารับ
พูดแล้ว